สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับฟิล์มใสกันรอยของ AI นะครับ โดยตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นของ AI PPF Plus One นะครับ อันนี้นะครับฟิล์มใสของเรา โดยตัวนี้นะครับก็มีความหนาอยู่ที่ 165 ไมครอนนะครับ มี Self Healing นะครับ แล้วก็มี Hydrophobic นะครับ แล้วก็ Top Coat นะครับ เพิ่มความใสนะครับ ตัวนี้มีทั้งตัดเปลี่ยนแล้วก็ยกม้วนนะครับ หากเพื่อนสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมา test ให้ดูนะครับว่า Hydrophobic เป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ผมติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นตัวถังรถสีปกตินะครับ แล้วก็ ด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นตัวที่ติดฟิล์มเรียบร้อย จะเห็นว่า top coat นะครับจะช่วยเรื่องของความใสนะครับ สีรถจริงนะครับ จะมีพวกรอยขนแมวรอยอะไรต่างๆ พอติดเรียบร้อยปุ๊บ มันก็จะเพิ่มความใสเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ อย่างฝั่งด้านนี้นะครับ แล้วก็ hydrophobic นะครับ ก็จะ ช่วยการเกาะของ สิ่งสกปรกต่างๆนะครับทำให้เกาะน้อยลงนะครับ อย่างเช่นพวกน้ำนะครับ ช่วงนี้กำลังจะเข้าหน้าฝนแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ลองติดได้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับ อันนี้ฝั่งที่ติดฟิล์มนะครับ ก็จะเห็นว่าน้ำไม่เกาะเลยนะครับ ส่วนฝั่งที่ไม่ติดฟิล์มนะครับ ก็เป็นตัวถังรถนะครับ ก็เห็นเป็นปื้นรอยปื้นน้ำเลยนะครับ นี่นะครับรอยปื้นน้ำเลยครับ ส่วนฝั่งที่ติดฟิล์มนะครับ ก็แทบจะไม่เกาะเลยนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นน้ำโคลนนะครับ หรือสิ่งสกปรกต่างๆนะครับ ก็จะไม่เกาะฟิล์มนะครับ ก็เห็นว่าเรื่องความใสนะครับ ค่อนข้างต่างกันมากเลยนะครับ เห็นไหมครับพอเอามือลูบแป๊บเดียวก็ออกหมดเลยนะครับพวกน้ำ เดี๋ยวสักครู่ครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมมา test ตัวของ สิ่งสกปรกเพิ่มของ พวกปากกาเมจิกนะครับรอสักครู่นะครับ อันนี้ผมให้ดูนะครับ ว่าความใสจะต่างกันมากเลยนะครับ นี่นะครับ ก็คือด้านที่ติดฟิล์มนะครับ จะช่วยขับเรื่องของความใสมากเลยนะครับ ส่วนด้านที่ไม่ติดฟิล์มนะครับ ก็จะเห็นเป็น จะขุ่นมัวปกติเลยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้นะครับก็จะเป็นปากกาเมจิกนะครับ เดี๋ยวผมเขียนให้ดูนะครับ ก็ติดค่อนข้างยากนะครับตัวนี้ แต่ว่าการเลอะอะไรต่างๆก็สามารถเช็ดออกได้ง่ายเลยนะครับ นี่ครับก็รอยต่างๆก็จะหายไป นี่ครับเช็ดความสะอาดง่ายครับดูแลง่ายตัวนี้ โดยตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวของ AI PPF Plus One นะครับจะเป็นตัวที่ขายดีของเราเลยนะครับตัวนี้ ความหนาอยู่ที่ 165 ไมครอนนะครับ ความยาวต่อม้วนอยู่ที่ 15 เมตรนะครับ สามารถติดรถได้1คันพอดีนะครับ หรือต้องการตัดปีกนะครับ ก็สามารถสั่งได้เช่นกันนะครับ โดยตัวนี้เราสามารถสั่งตัดปีกได้นะครับ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังเริ่มเข้าวงการของฟิล์มใสกันรอยใหม่ๆนะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวผมมา test ความยืดหยุ่นให้ดูนะครับ ว่าตัวนี้ค่อนข้างยืดหยุ่น พอสมควรเลยนะครับ อันนี้ตัวฟิล์มนะครับ ก็จะค่อนข้างมีความหนาอยู่นะครับ แล้วก็ใสมากเลยนะครับ เวลาอยู่ แบบติดต่างๆนะครับ ความใสค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวนี้ผม test เรื่องความยืดให้ดูนะครับ ว่ายืดได้ขนาดไหนนะครับ นี่ผมติดผ่าไว้ก่อนนะครับ ยืดจะค่อนข้างมากเลยนะครับ นี่ครับ แทบไม่ต้องใช้ไดนะครับในการติดตั้ง แต่วิธีการติดจริงๆนะครับ ก็แนะนำคือติดน้ำนะครับ เพื่อทำให้แบบ ติดง่ายนะครับ อันนี้ก็คือความยืดของมันนะครับ ก็ยืดได้พอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ไม่หดตัวนะครับ นี่ครับก็เห็นว่ามันยืดได้พอสมควรมากเลยนะครับ ความยืดหยุ่นค่อนข้างดีนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นพวก hydrophobic Self Healing ก็มีนะครับตัวนี้ ยืดหยุ่นค่อนข้างดีด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือติดแล้วค่อนข้างใสนะครับถ้าเกิดเปรียบเทียบระหว่างด้านที่ติดนะครับกับด้านที่ไม่ติดนะครับ จะเห็นว่าฝั่งที่ด้านไม่ติดก็จะมีพวกผิวส้มต่างๆนะครับ พอติดปุ๊บนะครับ ก็จะช่วยเรื่องของความใสค่อนข้างมากนะครับ โดยตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวของ AI PPF Plus One นะครับ ขนาดม้วนนะครับอยู่ที่หน้ากว้างเมตร52นะครับ ความยาวต่อม้วนอยู่ที่ 15 เมตรนะครับ มี Self Healing นะครับ แล้วก็ Hydrophobic นะครับ ที่สำคัญคือมี Top Coat นะครับ ค่อนข้างใสมากเลยนะครับตัวนี้ หากเพื่อนๆสนใจนะครับก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ